วัน่นี้ค่อยจะมาแนะนําสําหรับขั้นตอนการาเพิ่มผู้ดูแลเนาะสำหรับ Facebook แบบใหม่เนาะการหลักๆเราจะมาที่หน้าเพจเนาะก่อนเนาะมาที่หน้าเพจเนาะก่อน,อน,น,อนเนาะอันนี้ก็คือหน้าเพจเนาะอันนี้กรณีไซคอมเนาะอันนี้เป็นหน้าเพจเนาะละเนาะนี่หน้าเพจเนาะ่น,นีเนาะอยู่อยู่ที่หน้าเพจนี้อยู่นี่จะมีคําว่า การตั้งค่าเนาะ,ะจะมีการตั้งค่าเด้อให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าเนาะกดเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วอยู่ในนี้จะมีคำว่าประสบการณ์เพจแบบใหม่เนาะดกดเข้าไปนี่อ่ะในนี้แหละเนาะจะมีมองเพิ่มเห็นป่ะเราผูใ้ใดเป็นผู้จัดการเนาะมีมีสิทธิ์การเข้าถึงต่างๆเนาะจะอยู่มองนี้อันนี้ตัวอย่างค่อยสีเพิ่มผู้ใหม่ค่อยกดเพิ่มนี่เนาะแล้วกวดถัดไปเนะาะสกัดคนหาซื้อ เพศคนที่เขาชี้เพิ่มเข้ามาเนาะอันยกตัวอย่างเนาะอันตัวนี้ค่อยสีออกจากเพศตัวนี้ซะค่อยมีหลายเพศเนาะค่อยชีออกจากเพศตัวนี้ค่อยมีหลายเพศอยู่ค่อยมีเพศต่างเนาะเพศต่อแตค่อยมีเพศตัวนี้เนี่ยกดเข้าไปเนาะค่อยจะมาเปลี่ยนอยู่มองนี้เนาะเปลี่ยนมองนี้เป็นเพศตัวนี้ซะเนาะ มีหลายเพศเอ้ยมีหลายเพศอยู่เนาะอ่ะยกตัวอย่างเพศตัวนี้ซะอ่าก็เข้ามาที่ทังค่าคือเก่าน่ะเนาะเอาตังค่าคือเก่า,าแล้วก็เข้ามาที่ความเป็นไอ้ประสบการณ์แม่ไม่เนาะประสบการณ์เพศแม่ไม่เนี่ยเัาสามารถมาเพิ่มนี่พฤศจิเป็นผู้ดูแลเนาะจะอยู่มองนี้อ่ากะลองเมืองเนาะขอขอบใจสำหรับผู้ที่ตามชม